คือการลงทุนนี่มันมีหลายประเภทนะคะ การลงทุนในตราสารทุน ตราสารหนี้ แล้วก็เงินฝาก คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้ากลัวความเสี่ยงเนี่ยก็มักจะบอกว่าอ่าโอเค ลงทุนในเงินฝากก็คือฝากเงินนะคะ แต่การฝากเงินเนี่ยมันทำมันสุดท้ายแล้วเงินเฟ้อเนี่ยมันกินหมดนะคะ เงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลังกลับไปนะคะ เงินฝากปัจจุบันก็อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วเงินฝากเนี่ยทั้งหมดที่ฝากไปมันก็คือเท่ากับเงินเฟ้อก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่สามารถจะอยู่ด้วยเงินฝากไปจนถึงเกษียณได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในตราสารทุนอาจจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าย้อนหลังกลับไปเนี่ยสิบปีผลตอบแทนที่เกิดจากการลงทุนในตราสารทุนบวกด้วยเงินปันผลรับนะคะ อยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลังนะคะ แล้วตราสารหนี้เนี่ยถ้าลงทุนเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะแนะนำให้แต่ละท่านเนี่ยถ้าคิดว่ารับความเสี่ยงได้มากกว่าเงินฝากก็อยากให้มีการกระจายการลงทุนไปที่ตราสารทุนแล้วก็ตราสารหนี้บ้างค่ะ เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันสูงขึ้นสูงขึ้นทำให้รีเทิร์นที่ได้เนี่ยอาจจะไม่คุ้มกับการฝากเงินอย่างเดียวค่ะ จริงๆมันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ อย่างที่เรียนก็คือว่าบางคนเนี่ยอายุน้อยแต่ว่าอาจจะกลัวความเสี่ยงอาจจะฝากเงินอย่างเดียว หรือบางคนเนี่ยอายุมากแล้วแต่เขาพร้อมที่จะรับความเสี่ยงได้ แล้วก็มีความพร้อม นอกจากมีความพร้อมแล้วยังมีใจชอบความเสี่ยงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไปห้ามเขาลงทุนคงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกที่อยากจะให้ตัดสินใจก่อนการลงทุนก็คือประเมินตัวเองให้ได้ว่าเป็นคนชอบความเสี่ยงไหม รับความเสี่ยงได้หรือไม่ ตรงนั้นนะคะเป็นเป็นจุดจุดที่จะบอกเราได้ว่าเราควรจะลงทุนในตราสารทุนหรือตราสารอื่นๆที่มีความเสี่ยงมากกว่าเงินฝากหรือไม่อะค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือว่าเรายอมรับความเสี่ยงมากแค่ได้มากแค่ไหน อย่างที่สองก็คือว่ากองทุนที่เราจะไปลงทุนเนี่ยมีนโยบายอะไร แล้วก็บลจ.ที่เราจะลงทุนเอาเงินทั้งชีวิตของเราเนี่ยไปลงทุนเนี่ยเขามีสไตล์การลงทุนแบบไหน แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะชอบรับเงินปันปันผล หรือบางคนอาจจะบอกว่าชอบให้เกิดมีแคปเกนขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นกับว่าเราเนี่ยมีสไตล์การลงทุนเป็นเช่นไร แล้วเราก็ควรจะเลือกให้แมทช์กับเรากับบลจ.นั้นก็คือให้ตรงจริตกับที่เราเป็นนะคะ